ครับคลิปนี้ก็จะมา ซ่อมเครื่องตัดหญ้านะครับ Honda อะไร Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ลูกค้าบอกว่าน้ำมันไม่ขึ้น อ่านะครับผม น้ำมันไม่ขึ้น สตาร์ทแล้วน้ำมันไม่ขึ้น น้ำไม่ติดนะครับ นะครับผม ทีนี้เราก็ดูแล้วนะครับ นี่คือผมถอดออกมาดูแล้วนะครับ เบื้องต้น เป็นที่ ตัวแยกน้ำมันนะครับ ยางกดน้ำมัน มีรอยแตกนะครับ เห็นไหมครับ มีรอยแตก อ่านั่นนะ อ่านะครับ แตกน้ำมันมีรอยแตกนะครับ อ่า เลยทำการเปลี่ยนตัวแยกน้ำมันใหม่นะครับ ตัวกดยางกดน้ำมันครับผม ก็คือยางกดน้ำมันครับ ซื้อมาใหม่ อ่า ซื้อมาใหม่นะครับ ครับผม เปลี่ยนเสร็จจะ ลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ร้านโต้ง เจริญยนต์ครับ สร้างสายเดิมๆ สวัสดีครับ